ตื่นเช้ามายังไม่ทันได้ล้างสีฟันเลยค่ะ คุณขาบ่าย 3เซอร์ไพรส์มาก มาให้อาหารปลากันดีกว่า ตัวละ50ก็มีแฟนคลับก็ส่งมาให้อีกดู กินกันช่ำกินเหมือนอดข้าว กินเหมือนไม่มีอะไรจะกินแล้ว หลายคนสงสัยว่านี่คืออาหารปลาอะไร นี่คืออาหารปลาสูตรพิเศษค่ะ เพราะมันจะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่กินผสมกัน มันชื่อว่าออปติมัสแต่พี่หาเอาเองนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ้านอ่างไม่พอ เดี๋ยวซื้อบ้านใหม่ เหมือนที่เราทำมาแล้ว ตอนแรกบ้านเรามีอยู่เท่านี้ เราเลยซื้อบ้านเพิ่มอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวรออีกหลังนึงถ้าเขาขายเดี๋ยวจะซื้ออีก <laughs> ขนาดแม่มันยังไม่ได้ให้เลยดู น้องก็โตขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมปลาเราเลยสวย จัดอ่างก็สวย ให้อาหารก้อน อาหารก็สูตรพิเศษเหมือนเดิมค่ะ เหมือนไม่ได้กินข้าวมาประมาณ3วันเลยนะลูกว้ายให้อาหารปลาทีไรเหมือนเปียกทุกที เดือนหนึ่งเปลี่ยนน้ำกี่ครั้งคะค่าน้ำมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้ปลาปลอดภัยแข็งแรงเนี่ย เราต้องมีกรองที่ดี มีน้ำที่ใส ปลาต้องอยู่ได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญไม่เหนื่อยกูค่ะ สัปดาห์ละครั้งก็พอลดน้ำสักประมาณ 30% นะคะและนี่นะคะ เมื่อเช้าค่ะเซอร์ไพรส์มากลังขนาดนี้ <laughs> ลูกสาวส่งปลามาให้ค่ะกระเทยปลาสวย
แล้วดู กล้องแผ่นไปที่ไหนเนี่ย
ไว้
ถือกล้องทีไรพินาศทุกที
<laughs> เอางั้นมึงถือต่อเถอะร้านกระเทยปลาสวย
บอกให้รีบแกะ
ยัง
งานการผัวก็ต้องมีคลิปก็ต้องตัด
คลิปกับเมียเนี่ยใครสำคัญกว่า
ท่านผู้ชมครับนิทาน AR ที่ตอนนี้ไม่ออกก็เพราะเมียผมเนี่ยแหละ
แล้วใครสนใจดูบ้างของกูยอดไลค์เป็นหมื่นของมึงยอดไลค์เท่าไหร่50เซอร์ไพรส์อะไรคะ โอ้แถมกูมาอีกแล้ว ใน Facebook มันดูตัวใหญ่กว่านี้นะแต่ตอนนี้ทำไมตัวเล็กแค่นี้คุณวิทย์เฮ้ยแต่ตัวทรงสวยกลมน่ารัก3ตัวเท่าไหร่รู้ปะ
ไม่อยากรู้รู้มาเดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มอีก
3ตัว150มึงบ่นอะไรนักหนาตัวละ50 บาทและนี่คือการปล่อยปลาของเราสวยโย
ถ้าจะปล่อยปลาแล้วก็ไปวัดบำเพ็ญเหนือก็ได้จ้ะ
ถ้ากูอยากปล่อยปลาบึกอะไม่ต้องไปปล่อยที่นั่นละค่ะเอาผัวไปปล่อยเลยค่ะเอาผัวไปปล่อยวัดนะคะหาข้าวกินเองน่ารักน้องคลีบสวยหางไม่ขาดหางไม่ริ้วเลยกำลังโตตัวสั้นปุ๊กลุกน่ารักกลัวอย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะบางทีเนี่ยพอเราไปเลือกไปเห็นที่ร้านอะผอมลีนใช่เราอยากได้ปลาอ้วนๆเราก็ต้องให้อาหารเราก็ต้องเอามาขุนนะคะแล้วก็ขุนด้วยออปติมัสนั่นแหละ
มีแม่อย่างนี้ต้องทำใจเด้อ
และนี่อาหารผสมแม่หมอแพมปลามันคละไซส์ไงถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็เลือกเนี่ยเลี้ยงแบบคนธรรมดาไม่ต้องเลี้ยงแบบคนรวยทั่วไปหรอกค่ะปลาตัว 3,000 5,000 กูเลี้ยงตัวละ100ตัวละ50 บาทก็โตสวยเหมือนกันได้นั่นแหละค่ะ
เมียผมไม่ได้เลี้ยงแบบคนธรรมดาเมียผมเลี้ยงแบบคนวิกลจริต
เลี้ยงวิกลจริตธรรมดาซะที่ไหนล่ะคุณ
ใครเขาเลี้ยงกันแน่นเยอะขนาดนี้ฮะ
บ้านก็บ้านกูโฉนดก็บ้านกูอะไรก็ของกูแต่ทำไมวุ่นวายกับกูจังเลยสงสารปลาไม่ต้องสงสารปลาหรอกค่ะสงสารกูก่อนดีกว่าวันนี้กูจะได้กินอะไร